สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านพอกตำบลบุงแมลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี มาดูปลามูลช่วงนี้นะครับ หมู่บ้านนี้ก็ติดกับแม่น้ำมูลนะครับ เราไปดูประมงพื้นบ้านนะครับว่า ช่วงปลายเดือนพฤษภานี้มีปลาอะไรบ้างในแม่น้ำมูลปลาที่นี่มันจะมีความอร่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำลึกนะครับ น้ำมูลลึก มีความมันนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูด้วยกันนะครับ กับวิธีการหาปลาและก็อาหาร
ชาวประมงพื้นบ้านปลามูล
ที่สร้างรายได้
อุบล
ให้กับชาวบ้าน
กำลัง หิ้วปลาขึ้นมานะครับ
ผู้ที่หาปลาเก่งได้วันละหลายร้อยบาทหลายพันบาทนะครับต่อวันนะครับ
หาเรือ
นั่งเรือมาแล้วก็จะหาขึ้นมาขายเลยนะครับ ขึ้นมาซื้อเอาในท่าเลยนะครับ โอ้ของแท้เด้อตัวนี้ของแท้
ตัวนั้นหลายเงิน้
โอ ฟิตมาเลยนี่
นี่นี่ปลาย่อนเห็นบ่
โอ
อืม
นี่นี่ปลาย่อน
้ใส่ปลาหยอน
นี่แม่นบ่
นี่แล้วนี่ปิ้ง
นี่ นี่นี่จึงมันตัวนี้ของมันตัวนี้
โอ้สุดยอดเลยนี่นี่ของแท้แล้วนี่
นี่ปลาย่อน
งามสวยๆเลยพี่
นี่ปลาม่วน นี่โอ้ยปลาตัว
เดี๋ยวนี้ป้ายังนี่
ปลาหมูตะหนูปลาหนู
เดี๋ยวนี้
ไอ้
โอ้ของแท้ของแท้เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ป้า ไปให้แม่ต้ม
เฮ็ดจังได
โอ้
เฮ้ยหัวหน้าขายจังได
เอาอยู่เอาเดียว
อันปลาบัวปลาอันอันนี้
นี่นี่แม่
นี่ซุ่มนี่ร้อยสี่สิบเออ
เออนี่เอาไปต้มให้แม่
ปลาเจ็ดเดี๋ยววันนี้
ปลาเนื้ออ่อนนี่ไปอีแม่
เออ
นี่นี่เอาป้าเอาตัวนี้นี่โลนึงนะค่ะนี่
เออ
เขามีสิ่งอยู่อยู่นี่ เออคันบ่ไป บ่ก็เราก็อยู่เฮือนเท่านั้นล่ะ
เอออยู่บ้านเฮาล่ะอยู่บ้านเฮาบ้านพ่อ
ไอ้เราไปพุ่นละไอ้เราไปพุ่น
เออไปแยกเด้อ
แยกเลยไปแยกเลย
นี่ป้าตัวนี้ให้ให้แม่ป้าเด้อเดี๋ยวเอ้ยสิซื้อป้าตัวนี้ให้แม่ป้า
เออ
เพราะว่าป้าเป็นเกล็ดมันกินบ่ได้
โอ้หามาเอง
เด็ดยอด
โอ้มาแล้วบ่น้ำแข็ง โอ้ปลาหมู
เดี๋ยว
ช่างหรือยังหรือเมาบ่
ยังเดี๋ยว
อืมบูน้ำแข็งเลยครับ
โอ้ยบอกแล้วบ่
ป้าหมูกับป้าอย่างนี้ขาวๆนี่ป้าอย่าง
บ่ฮู้เด้อบาด
โอ้เหลือมุงๆเลย
ปลาหมูน่ะมันสองโตทั้งเทิงทั้งใต้ก็คือสิมี ตัวนี้มันปลาหยังอยู่นี่
ป้าขาว
หมอ ว่าดันที่นี่
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนหรือปลาปาก
ปลาปากปากปลาปาก
นี่แม่นี่ตัวน่ะ
อืม นี่
ตัวสองตัวนี่มัน
ตัวนี้ เขาเอิ้นปลาอย่างไรนี่เออ นี่ปลาหมูสุดยอดเลยไหม ได้สองตัวนี่ก็คุ้มเลย
ต้มส้มแซ่บ
สุดยอด
ปลาหมูใหญ่
เออ
ปลาปากหน่อย
ก็เลือกได้นะครับใครชอบ กินปลานะครับมาที่บ้านพอกนะครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีใหม่ๆสดๆจากชาวประมงพื้นบ้านนะครับซื้อกันตรงท่านี่เลยนะครับได้เห็นปลาฤดูนี้ว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับสำหรับช่วงนี้แต่รสชาติดีนะครับปลาที่นี่นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ